เอิ้นคำพ้อยไปหยังบู คำพ้อยวะนะ มื้อนี้รับบท โอ้มาแล้วเออให้ปูพาซอยแล้วได้แม่ เต้ เดี๋ยวฝ่า เรามากับไผ่เหรอเรามาผู้เดียวเต้ เออเออเบรกก่อน โอ้จานจานมาน้ำอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเทใส่หมองเดียวก้อนก็ได้เดี๋ยวยายเอาดอก แล้วสิบ่ทันรถมันบ่ เออมันสิบ่ทันรถเอายับเขามาอีกยิงดึงเขามาอีกในเออ ดึงดึงเขามันมมกายอีกกายค่าคืบพุ่นน่ะดึงอีกเออได้ละ ย้ำเก็บมันยังเก็บไง พอเทเลย โอ้ได้จักให้แล้ว <laughs> แม่มีของตากวะเนาะนี่เนาะโอ้เป็นตะมันแท้ เออ ตี <laughs> เมื่อแล้วดอกมือหนึ่งมันหนึ่งเฮ็ดค่อยๆใจเย็นๆแห้งดีแต่ว่าห่มหัวแล้วหมองมันสีแสบ แสบแสบได้เข่าตากห่มนาง อืมแมนเม็ดงาม ปาดเม็ดเข่างามได้ล่ะ คุณน่ะ อ่าเม็ดเข่าเงาคือเข่าเจ้าอีเนาะ ไม่ใช่บีดิจ้านั่น <laughs> ไม่ใช่ นี่บีขอเสียงเนี้ยใส่มาเป็นตา <laughs> เห็นเม็ดเข่าข่อยบ่บู เพิ่นอันนี้แม่นาง
จ้าสวัสดีจ้า
อืม แม่นางกับแม่บีมาเห็นเอ๊ะอันนี้อันนี้แม่พลอยแม่พลอยจะเฝ้ามาโอ้ยแม่นางมาเขาหมวกมาให้
ยายบอกว่ายายได้แล้ว
เอาหมวกมาให้ยายบ้างเนี่ย
ยายได้แล้ว
ยายได้แล้วลูกหลาไปไปไปเขามือเขาห่มคือเก่าเด้อเห็นอืมเห็นเพิ่นถามหาหมวกกันไปหาหมวกมาให้เพิ่นบ้างเนี่ยไปลูกหลาไป อืมไปไปย่างย่างไปแล้ว ยายยายพายายเออ เออบอกไม่ใช่หนูมาซะเขา อยากได้เข่าหลายๆ มันมีหมองตากเห็นบ่ ใส่ลาคอยเด้ เฮา ใส่ใส่ใส่
เงินยังนี้มาเบิ่ง
แม่เบิ่งก่อน จักพนังไปแล้ว โอ้พุ่นในเฮียนพุ่นไป ในเฮียน เออเบิ่งอยู่ในหันนะลูก เบิ่งอยู่ในห้องเนาะ มีมี ยายเปิดแอร์ให้เด้ใส่ อู้นก จ้าจ้างอู้
หาง ยิง
ลิง
ยิง
ลิง
ช้าง
ช้าง นี่อะไรนี่ นี่อะไร
เต่า
โอ้ยเต่า
ตัน
จอดไหนอะไรลูกตัวอะไรมั่ง
หมา
อ๋อหมา ตอบเลยนะ หนูดูอันนี้แหละ ยายไลฟ์สดอยู่ เวลายายไลฟ์สดหนูจะขออะไรให้ยาย ขออะไรลูก ตอบก่อน ขออะไรลูกขออะไร เพิ่งอาบน้ำให้ค่ะเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ยายไลฟ์สดหนูจะให้อะไรยาย ขออะไรนะขอดาว ขอดาวใช่ไหมลูก ขอดาวหน่อยสิ อู้ ขอดาวหน่อยสิน้องเพชร โอ้โหไม่มีใครให้ยายเลย โอ้ไม่มีใครอยากได้เลย ไม่มีใครอยากได้เลย นี่ เขาดูนะผี เดี๋ยวยายไปเอาอันนี้ให้ก่อนนะ ไปเปิดหมอลำให้ยายหนูดูก่อนนะเพราะว่าหนูเข้ามาข้างในบ้านแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ